อัปเดตข่าวที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับ HalaMadrid ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับยูฟ่าซูเปอร์คัพเนาะ สองศูนย์ กับอตาลันตายินดีกับน้องจูดเบลลิงแฮมด้วยที่ได้ Man of the Match ในแมตช์นี้นะ เล่นดีมากๆเลย แข็งแกร่ง นุ่มนวล แล้วก็ยืดหยุ่น ดูแล้วแบบ อ่ะ ขอให้ฟอร์มพุ่งนะ ฟอร์มปังๆ หลังจากที่เรอัลมาดริดได้แชมป์รายการนี้ก็ทำให้เรอัลมาดริดได้รับรางวัลไป สี่จุดห้า ล้านยูโรนะครับผม ยังไงก็ยินดีกับทีมนะ ได้เงินแชมป์แรกด้วย ต่อกันที่ข่าวที่น่ายินดีก็คือลูก้าโมดริชเนี่ยจะกลายเป็นนักเตะที่มีแชมป์เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของเรอัลมาดริดนะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด แชมป์นี่เนี่ย น่าจะอยู่ ยี่สิบหก ละ โคตรเท่เลย มีรายงานสัมภาษณ์หลังเกมของน้องเป้นะ โดยน้องเป้พูดว่าการได้เล่นกับวีนีแล้วก็โรดิโก้เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมาก เพราะว่านักเตะทั้งสองคนเนี่ยเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม แล้วก็เป้ดีใจนะ ที่เป้ได้เล่นกับน้องจูด นะ เอาแล้ว เอาแล้วปฐมบทแนวรุกชุดใหม่เรอัลมาดริด กาลาติกอส เตรียมตัวเลยเตรียมตัว มีสัมภาษณ์หลังเกมของน้องโรดิโก้นะครับ โดยโรดิโก้ให้สัมภาษณ์ว่าผมมีความสุขมาก เราทำได้ในสิ่งที่เราต้องการ โดยเปิดฤดูกาลด้วยการเป็นแชมป์ เหมือนกับปิดฤดูกาลเมื่อฤดูกาลที่แล้ว มันทำให้ผมเนี่ยมั่นใจเป็นอย่างมาก ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของฤดูกาลซึ่งกำลังจะเข้ามาถึงนะ มันจะเป็นเวลาที่ยาวนาน แต่ก็คือมันจะทำให้น้องเนี่ยมั่นใจ เพราะตอนนี้น้องโรดิโก้เนี่ยกำลังมีข่าวจะย้ายออกนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะ อัปเดตสถานการณ์บัลลงดอร์วีนีนะ ก็คือมีพาดหัวจากมาก้าว่า ถ้าเกิดบัลลงดอร์มีความยุติธรรมเนี่ย วีนิซิอุสจูเนียร์ จะได้นะครับผม ถ้าเกิดได้จริงก็ยินดีกับน้องด้วย น้องก็สมควรได้นะ ต่อไปเป็นรายงานการเกษียณของ ฟลอเรนติโน เปเรสนะ ก็คือ ฟลอเรนติโน เปเรสเนี่ยไปให้สัมภาษณ์ในรายการ Christmas Media Dinner นะ โดย ฟลอเรนติโน เปเรสเนี่ยบอกออกมาว่าคุณรู้ได้ไง ว่าผมจะไม่ลงเลือกตั้งประธานในปี สองพันยี่สิบห้า มันก็อาจจะเป็นไปได้นะ ผมหวังว่า ฟลอเรนติโน เปเรสเนี่ยจะได้อยู่ต่อไปนะ อยู่ไปยาวๆเลย คุมยาวๆเลย คนนี้เหมาะจริงๆ ยอม มาถึงข่าวการย้ายทีมนะ ข่าวแรกเลยก็คือเรื่องของน้อง มาริโอ มาตินนะ ตอนนี้มีข่าวว่าน้องกำลังเซ็นสัญญายืมตัวไปเรอัลบายาโดลิดนะ ต่อไปเป็นรายงานของเอแดมิลิเตานะ ตอนนี้รายงานของเอแดมิลิเตาอ่ะ มีรายงานว่าทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยกำลังจับตาดูอยู่นะ อยากได้ต้องการส่งเอเย่นเนี่ยมาที่มาดริด มาจับตาดูมิลิเตานะ แต่เชื่อว่ายังไงก็ยังไม่ออก มันอาจจะเป็นข่าวลือเฉยๆ ยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผม มาถึงข่าวสุดท้าย ขออนุญาตข้ามความเป็นอริก่อนนะครับ มีรายงานถึงคุณพ่อของน้องลามินยามาลเนี่ยได้โดนแทงนะครับ แล้วก็มีอาการบาดเจ็บสาหัส ยังไงก็ขอให้คุณพ่อของน้องลามินยามาลเนี่ยมีอาการปลอดภัยนะ แล้วก็หายกลับมาปกติไวๆด้วยครับผม เป็นยังไงกันบ้างกับข่าวที่นำมาฝากวันนี้ แฟนๆทีมอื่นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนแฟนๆชุดขาว กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะ ส่วนแฟนๆบาร์ซ่านะ ยังเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ก็ขอบคุณ แต่ถ้าไม่ ก็เรื่องของมึงไอ้สัส